ก็ตามที่เห็นนะครับ เป็นด่านสภ.หนองขามนะครับ พฤติกรรมล่าสุดที่เราเจอนะครับ มีการตั้งจุดตรวจเป่าแอลกอฮอล์ นะครับแล้วก็ มีอาสา นะครับ มีอาสาหนึ่งคน ขับรถพาผู้ต้องหาไปส่งที่โรงพัก ผมก็ไม่ทราบว่าอำนาจของอาสามีมากขนาดไหน แต่ที่ได้ยินมาว่าอาสาสภ.หนองขามนี่สุดยอดมากนะครับทำได้ทุกอย่างยิ่งกว่าตำรวจอีกนะ จับประชาชนใส่กุญแจมือก็ได้ จะเอาประชาชนจอดข้างทางก็ได้ จะขับรถพาประชาชนไปส่งที่โรงพักก็ได้นะครับนี่คืออำนาจของ อาสาสภ.หนองขามนะครับ ที่ผ่านมาเราเจอแต่เคยแต่เห็นพี่น้องเรามาไลฟ์ ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่า วันนี้มาเจอด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นตามนั้นจริงๆด้วย ผู้เสียหายเขาบอกว่ามีอาสาประมาณ 4-5 นาย แต่เชื่อไหมว่าเราขับรถมาจากสภ.มาที่จุดตรวจเนี้ยนะครับ เอาเต็มที่15 นาที ภายใน15 นาทีด่านเก็บเรียบร้อยปิดไฟเรียบร้อยเก็บป้ายเรียบร้อย มันเป็นอะไรที่ประจวบเหมาะมากเห็นไหมครับ มาถึงปุ๊บป้ายเอ่ยกลวยเอ่ยอะไรเอ่ยเก็บเรียบร้อยหมดทุกอย่าง เป็นอะไรที่ประจวบเหมาะมากนะครับ แสดงว่าอาสานี่ รวดเร็วทันใจเป็นหูเป็นตาได้ดีมาก ก็ต้องขอบคุณสภ.หนองขามนะครับ ที่อบรมอาสาได้ดีมาก เป็นหูเป็นตาให้กับตำรวจสภ.หนองขามได้เป็นอย่างดี ฝากผู้กำกับสภ.หนองขาม ช่วยดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสภ.หนองขามด้วยนะครับ ว่าอำนาจของอาสาแท้ที่จริงแล้วทำได้แค่ไหนอย่างไร การที่อาสา ไปควบคุมตัวผู้ต้องหาไปโรงพัก
พี่กุญแจรถคันนั้นอยู่ไหนอ่ะ
ทำได้หรือไม่
กุญแจรถอะไรน้อง
กุญแจรถคันนั้นอ่ะ
เอาไปอ่ะ
เขาไปไหนนี่
รถอะไรนะ
รถคันไหนคันนู้นเหรอ อ้าว เขาเอากุญแจไปได้ไง
แล้วคนขับเอาไปโรงพักแล้วนะครับ
คนขับโรงพัก
ผมเป็นพนักงานไงมันลงไปสั่งมาให้ผมเอา รถเนี่ยเอาของอ่ะ แล้วจะขับไปยังไงวะเนี่ยคนเดียว
โดนอะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่
เมื่อคนขับเมานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจมีอำนาจแค่พาคนขับไปนะครับส่วนรถ ถ้ามีญาติหรือ คนที่มารับรถแทนได้ก็ต้องคืนรถเขาไปนะครับ ก็อย่างว่าแหละครับ การปฏิบัติหน้าที่ถ้าตราบใดผู้บังคับบัญชาไม่สนใจนะครับถ้าผู้บังคับบัญชาไม่สนใจการปฏิบัติหน้าที่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ท้าย รถสตาร์ทติดมีกุญแจพร้อมเจ้าที่ไปเรียบร้อย
ก็บอกแล้ว
บอกให้ช่วยไหมช่วยไหม
อันนี้เขาเรียกว่าไม่เนียนไปเรียนมาใหม่เนี่ย ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ ไม่เนียนไม่เนียน ทีหลังต้องไปฝึกก่อนเยอะๆนะครับ เพราะไอ้มุกแบบนี้นะผมเจอมาเป็นร้อยเป็นพันไอ้มุกแบบเนี้ย
เขาบอกว่าแจอยู่ที่รถตอนแรกเขาบอกไม่มี
ประชาชนคนอื่นได้กับพวกผมโกหกไม่ได้
ใช่ ใช่
ของรถเขาบอก
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรก็ตามนั้นแหละผู้กอง
นั้นเลยผมไม่รู้เลย
ครับ
เขาไม่ให้เขาเจอทำไงอ่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะจริงๆแล้วนะครับถ้าผู้กำกับเคลือบแคลงสงสัยในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใต้บังคับบัญชานะครับผู้กำกับสามารถเรียกดูกล้อง body camera ได้เลยนะครับเพราะกล้องเนี่ยจะต้องติดทุกนายและจะต้องเปิดในขณะปฏิบัติหน้าที่ตลอดเวลานะครับผู้กำกับสามารถเรียกดูกล้องได้เลยนะครับ ถ้าผู้กำกับไม่ว่างวันนี้ อีก10วันข้างหน้าผู้กำกับก็เรียกดูได้เพราะกล้องนี้มันจะต้องถูกบันทึกไว้20วัน
ยาคันนี้ขี่ไปตำรวจมีแบบขี่
เหรอ
สิบล้อ
อ๋อ ผมเชื่อว่าผู้กำกับไม่กล้าดูกล้องลูกน้อง เชื่อไหม ผมเชื่อว่าผู้กำกับไม่กล้าดูกล้องลูกน้องที่ปฏิบัติหน้าที่วันนี้นะครับ เพราะ เจ้าของคนขับ6ล้อเมื่อกี้เนี้ยนะครับตอนแรกเราไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่า ไม่มีอะไร ไม่โดนอะไร อันนี้ข้อสงสัยข้อที่หนึ่ง พอเรามาถามตำรวจตำรวจบอกว่า เขาโดน นะ แสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดสักอย่าง มันต้องมีอะไรผิดสักอย่างอะแต่ผมไม่รู้หรอกว่าอะไรผิด แต่ไอ้มุกแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับอย่าใช้บ่อยนะไอ้มุกแบบนี้นะครับ ถ้าผู้กำกับเคลือบแคลงสงสัยว่าลูกน้องปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องหรือไม่ แล้วเมื่อกี้เนี่ยผมถามไปยันผู้บังคับการนะครับผู้บังคับการบอกว่าเดี๋ยวผมจะสอบถามผู้กำกับให้ แสดงว่าผู้บังคับการก็ไม่รู้ จริงๆแล้วมันต้องมีกล้อง CCTV แบบเรียลไทม์นะครับ ผู้บังคับการจะต้องดูได้ตลอดเวลาว่าที่ปฏิบัติจุดตรวจ ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างไรมีอาสามีจราจรกี่นายมีตำรวจกี่นาย จะต้องดูได้แต่อันนี้ผมไม่เชื่อนะผมไม่เชื่อว่า ระดับที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้ ผมไม่เชื่อว่าจะโปร่งใสและตรวจสอบได้นะ ก็ประเด็นคือนะครับประเด็นคือเราพาผู้เสียหายมาแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นายหนึ่ง ที่ยึดใบขับขี่เขาไว้เป็นตัวประกันนะครับ ถ้าอยากได้ใบขับขี่คืนให้เอาเงินมาจ่าย 1,000 บาท โดยไม่มีเอกสารใดๆออกให้ ไม่มีใบสั่งไม่มีใบตรวจยึดไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาแต่ยึดใบขับขี่ไว้เป็นตัวประกันนะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองขาม ผมไม่เอ่ยชื่อนะว่าชื่ออะไร แต่ตอนนี้เราพาผู้เสียหายมาแจ้งความดำเนินคดีแล้วตอนนี้กำลังให้ปากคำอยู่ที่สภ.หนองขามนะครับตำรวจไม่มีอำนาจยึดใบขับขี่ ตำรวจไม่มีอำนาจยึดบัตรประชาชน สรุปตำรวจไม่มีอำนาจยึดนะครับ ไอ้ตัวไหนที่ยึดเตรียมโดนได้เลย ใครที่โดนตำรวจยึดใบขับขี่ยึดบัตรประชาชนแจ้งมาที่เพจนักรบด่านเถื่อน ไม่ว่าอยู่ที่ไหนของประเทศไทยเราจะพาคุณไปแจ้งความที่นั่นนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะมีค่าใช้จ่ายเราออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้คุณ เพียงแค่คุณสู้เพื่อเอาตำรวจที่รู้แก่อำนาจเอาตำรวจที่บังคับข่มเหงประชาชนออกจากราชการพวกเรานักรบด่านเถื่อนเต็มใจที่จะช่วยเหลือพวกคุณนะครับ
ครบไหมทุกอย่างครบไหม
อันนี้ว14เรียบร้อย14กระทันหันจัดรถยังไม่พร้อมที่จะมาขนของนะครับ เพราะว่า14กระทันหันจัด จริงๆแล้วการที่จะว14เนี่ยจะต้องเอารถมาเก็บกลวยตั้งแต่นู้นไล่มาเรื่อยๆทีละอย่าง2อย่าง3อย่างนะครับแต่อันนี้คือมีการแจ้งแล้วก็ว14กระทันหันก็เลยยังไม่พร้อมที่จะเก็บอุปกรณ์รถไม่พร้อมนะครับสภ.หนองขามครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาที่สภ.หนองขามเพราะว่าประชาชนร้องเรียนมาเยอะเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ อาสาเองตำรวจเองนะครับล้วนแล้วแต่ปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่โปร่งใส เราถูกร้องเรียนไปที่เพจนักรบด่านเถื่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีการตั้ง เป่าแอลกอฮอล์นะครับ ประเทศไทยไม่มีที่ไหนหรอกครับที่บอกว่าเป่าแอลกอฮอล์ 55% แล้วต้องยึดใบขับขี่ไว้ถึงแม้ว่าคุณจะไปจ่ายค่าปรับที่ศาล ถึงแม้ว่าผู้เสียหายจะไปจ่ายค่าปรับที่ศาลศาลจะปรับเรียบร้อยแล้ว แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาใบขับขี่ถ้าคุณไม่ยอมจ่าย 1,000 บาทที่สภ.หนองขามอันนี้คือสภ.โอเค วันนี้เราจะเที่ยวเมืองหนองขามนะครับเราจะเที่ยว ชลบุรีเราจะเที่ยวระยอง เราจะดูว่าการตั้งด่านของที่นี่ โทรมาทำไมเนาะ โทรอยู่นั่นแหละ
มารีบโทรอะไรตอนนี้
นะครับ ใครที่พบเจอด่านสภ.หนองขามสภ.บ่อวินสภ.แหลมฉบังสภ.ศรีราชานะครับ บางละมุงชลบุรีพัทยาแจ้งมาได้ วันนี้เรามีโอกาสมาเที่ยว เมืองภาคตะวันตกภาคตะวัน ภาคตะวันอะไรภาคตะวันตกใช่ไหม ภาคตะวันออก ชลบุรี ระยองพัทยานะครับ โซนนี้ เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาบ้านๆเราก็เรียกว่าเฮียนนะเฮียน เราจะมาดูว่าเฮียนจริงไหม ด่านเฮียนเฮียนเราก็ชอบนะครับเราอยากดูว่า ไอ้คำว่าเฮียนเฮียนที่ประชาชนร้องเรียนไปเนี่ยมันจริงไหมนะครับ ไอ้เฮียนที่ว่านี่ผมหมายถึงผีนะ ประชาชนร้องเรียนไปว่ากลางคืนเวลาขี่รถแถวๆนี้จะเจอผีหลอกบ่อยนะครับ
ก็มันมืดไง
มันมืดใช่ไหม
ใช่มันมืดผีถึงบอก
ผีหลอกบ่อย เราก็มาดูให้ ผมเชื่อว่า ป้ายทะเบียนนี้มันเป็นอย่างนี้เหรอ ท่านถามเป็นความรู้เลยดิไอ้ป้ายแดงเนี่ย มันใช้สำหรับ รถตำรวจเหรอครับ ผู้หมวดครับ เนี่ยไอ้ป้ายแดงอย่างเงี้ยมันใช้สำหรับรถตำรวจเหรอ แต่สภาพรถนี่ผมว่าโอ้โห
รุ่นแรก แต่ไทเกอร์รุ่นแรกหรือเปล่า
เอาไม่เป็นไรหรอก
มีภาษี
เราเป็นประชาชนเราไม่สามารถ ตรวจสอบได้นะครับ เป็นรถอาสาที่ขี่มานี่เป็นรถอาสาที่ขี่มานะครับนี่อาสาเนี่ยมีคนขี่รถนี้มา ติดโลโก้ตำรวจอย่างดี ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นป้ายทะเบียนอะไร ใช่ไหม
ศรีราชาออโต้
เอาขึ้นยังมาก
มันเป็นป้ายแดงรถป้ายแดงไม่เหรอ
ใส่ชื่อสภ.ด้วยนะ
มันเป็นรถป้ายแดงออกใหม่เหรอที่ตามจังหวัด
ไม่แปลกดี ปกติมันจะเป็นไม่ป้ายตาไม่ป้ายตาโล่ก็เป็นป้ายธรรมดาแต่อันนี้เป็นป้ายโอ้ป้ายสภ.เลย
คันมาต่างจังหวัดแต่ผู้นี้ก็ต้องถาม ต่างจังหวัดมันรู้ คือจังหวัดคุณมาลอกซอกแซกว่าแต่มาถามมาดูน้องถามอยู่พี่เอาคือจังหวัดบ้านแต่พี่
สมาชิกที่มาวันนี้นะครับนี่ เจมุกดาพี่ไก่ วาสนา พี่วันธนาพี่อมร ปะเดี๋ยวเราจะไปตามเคสที่สภ.หนองขามต่อนะครับเพราะว่าวันนี้เราพาผู้เสียหายมาแจ้งความดำเนินคดี กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยึดใบขับขี่ เพราะกฎหมายเขาแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ไม่ให้ยึดใบอนุญาตขับขี่ นะ ส่วนตำรวจบอกจะยึดก็เรื่องของตำรวจนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีการสอบปากคำนะครับสอบปากคำและพนักงานสอบสวนบอกว่า จะทำการสอบปากคำเลยการสอบปากคำเลยเนี่ย เราก็จะขอร้องให้พนักงานสอบสวนออกเลขคดีเลย เพราะพนักงานสอบสวนบอกว่าจะสอบปากคำเลย เป็นเรื่องดีนะโอเคขอบคุณทุกคนเจอกันใหม่สักครู่สวัสดีครับ